ผักผงชูรสครับพี่น้อง ผักไชยา ผักผงชูรสนะครับ เป็นของมักของหอยเชอรี่ครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะของมันก็เป็นจั่งซี้แหละครับ นี่ปลูกก็ง่ายครับ อ่า หอยเชอรี่เขามักคัก ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ในบ่ออนุบาลเขาก็กินคือกัน นี่กินดีเลยครับพี่น้อง หรือว่าจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนี่ครับ รุ่นนี้ก็มักกิน กินจนบ่เหลือใบเลยครับพี่น้อง กินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ นี่ ผักผงชูรสของโปรดเลยครับ หรือบางพื้นที่เรียกว่าผักไชยานะครับ ใบไชยา นี่ ต้นของเขาอาจจะมียางจักหน่อยครับ แต่ปลูกง่ายครับ หอยเชอรี่มักครับ กินบ่ให้เหลือเลยครับ ส่วนนี้เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สนิมนะครับ เปลือกสนิมสีทองคือกันครับ กินดีบ่หยอกเลยครับพี่น้อง นี่ ช่วงนี้ฝนตกดี แป๊บเดียวก็ป่งครับ ป่งยอดป่งนั้นเราก็เอามาให้หอยเชอรี่กิน พ่อแม่พี่น้องผู้ใดกำลังเลี้ยงหอยก็ลอง บ่เคยให้กินก็ลองเอาให้กินเบิ่งเด้อครับ งามครับพี่น้องครับ กินกันอย่างเป็นตาแซ่บ คนก็กินได้เด้อพี่น้อง หอยก็กินได้ครับ ผู้ใดปลูกไว้นี่เลี้ยงหอยนี่เหมาะเลยครับ